สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปหาปลาอยู่แม่น้ำชีครับ
ผมก็ไปมันได้มีละสามสี่ตัว นี่มันนั่นน่ะได้หลายกว่าหมู่เจ็ดตัวนี่
ครับ แหครับ แหประมาณ 4 เซนครึ่ง อันนี้แหขาปลาขาวไงครับ แหเอ็น
เอาไปหาเล่นวังเต่าก็พอได้เล่นเนาะ
มา ติดตามกันไปเรื่อยๆ ครับผม ครับผม ตอนนี้ก็อยู่แม่น้ำชี บ้านหนองแหน ตำบลหนองแพ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับ ผมมากักวังหว่านแหอยู่แม่น้ำชีมื้อนี้ก็นำทีมด้วยสลาวุธ ป๋าชิด ป๋าออด เซียนอิด เซียนช็อต เซียนออด เซียนชิด เซียนใดแน่บุล่ะ หลายเซียนครับ แล้วก็อีมีข้างๆ กันพู้นก็สิมีเซียนบ้านโนนสูง ป๋าเด็ดก็มา ป๋าเด็ดนี่คนโสด <laughs> ครับ ครับ บัดนี้ก็สิเป็นบรรยากาศดีๆ สิพี่น้องได้เบิ่งนำแล้วครับ อ่ะ ผมขออนุญาตไปไล่ด่างซอยเพิ่นก่อนครับ ติดตามกันไปเรื่อยครับผม ครับ เอาเบิ่งครับ เป็นบรรยากาศครับ ในน้ำชีครับ
บอกได้เลยเที่ยวผู้เดียวว่าเจ้า
อ้าว ไปเลยไป ครับ อันนี้เป็นวิธีการไล่ปลาก่อนบ่คุณพ่อ
แม่น
ไล่ปลา พูดล่ะ ถืกปลาขาว ปลาขาวดำอะ เอาไปตากแดดไว้ก่อน
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
เด้อ
มันสิตกน้ำแล้วนะ
หว่านแหชีเด้อนี่พี่น้อง ชีบ้านพวกผม มุดน้ำใจเดียว ฮอดปัดเลย ฮึบ
ปลาอย่างว่ามื่นหลายๆ อยู่เนี่ย
นั่น ปลายังมื่นหลายๆ นั่น เอ้า ปลากด ปลากด ใส่ ใส่ เหลืองไอ้ห่าเลยพุ้นล่ะ
ปลาอะไรเอ่ย
นี่ นั่น 20 บาทได้แล้วนะ พอได้ไปเลี้ยงหีให้มันโตนเพิ่นว่านะ <laughs> <laughs> อู้ อู้ น้อยก็เมื่อวานนี่ตัวน้อยนึง
ต่อบ่มากเด้
นี่ เอา คุณพ่อคิดเด้
ไม่มีอะไร
ว่างเปล่า
ไม้
ครับ มาเบิ่งตัวปลากดครับ
ไปแล้วเด้อบัดนี้ เล่นดังเจ้า เล่นดัง เล่นดัง
ตัวละ 20 20 ได้เลยล่ะนี่ ได้เงินไปโรงเรียนให้ลูกละมื้อนึงนี่ นี่เสียงไว้ให้หยังวะที่นี่ ไหนลองดูหาช็อตเด็ดมีตัวเดียวนี่เฮ็ดจังใดได้
เอ้า มีลูกตาล
นู่นล่ะ ส่ำแขนครับ อ่ะ กลางดังครับ จวดจวด ครับพี่น้องครับ ศูนย์แล้ว
จับกล้องลงไปบ้าน
อู้ ช็อตเด็ดเลยพี่น้อง น้ำตื้นครับ
ปล่อยก่อน
ฮะ
ปล่อยก่อน ปล่อยมันไว้ก่อน
เจ้
ไม่ใช่เด็ดเจ้าว่าเอาหยังก็
นั่นแหละนะ ถุงกันหน้านะ ถุงมันน้อยนะ
ทำตีนไว้ที เนี่ย
ปลาค่อใหญ่ดิฮะ
ใต้มือสุด
จักปลาหยัง
มันหางน้ำเนาะ
จักอยู่บ่อยู่
อุ้มขึ้นแทบไม่ไหวแล้ว อุ้ย ปะโด
ย่านแม่นวะ
ตกใจเลย อยู่แล้ว เอ้ย
ปลาโดครับ ปลาโด
เฮ้ย
นั่นละเขียวๆ
ใส่สวย ใส่สวย โล 8 ขีดครับ
อีโด อีโด
ปล่อยมันก่อน น้ำทาคุมก่อนดู จกปากเด้อ จกปลาโดกอะ
จกปากปลาโดอะ เด้
ไหน ถ้าลูกงามๆดู ลูกงามดู หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เอาครับ จอบอีก ฮึบ นี่อะ น้ำก็ตื้นโพด <laughs> ตื้นโพด เป็นตามีปลา แต่หากก็มีคือเก่าได้ล่ะเนาะ ครับ ตอนนี้เป็นหมายที่สองครับ วังแรกเขาขึ้นมาได้ปลาพวกละสองตัว <laughs> อันนี้มาเป็นวังน้อย แต่น้ำเลิกครับ เอาติดตามกันต่อไปครับ ว่าสิเป็นจังใด เอาคุณพ่อคิดเลยจวดจาดให้เบิ่งก่อนบาดแรกเอา เดี๋ยว <laughs> นะครับ สิจอบบ่อนจักหน่อยครับ
ไปยืนยังอยู่พุ้นเลย หิบมาเพียงโดเนี่ย มันรัดกันเนี่ย
ครับ เอาครับ พ่อเด็ด เอาดู โชว์พี่โชว์น้องดู ปลาเด็ด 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 หนึ่ง สอง สาม เออ
ย่านถึกไหม
สวยงาม ฮึบ ฮึบ เนี่ย
หาแม่งงานเราบ่ได้กอดแท้
กอดเลยวะ เดี๋ยวบ่ได้สาง
หว่านให้ปลามันอิดมันเมื่อยก่อนครับ เบิ่งดูสีบ้านผมนะ น้อยเดียวนะ เพราะสามเก้าอย่างเนี้ย <laughs> ไหนมีเผาเดี๋ยวพ่อ
บ่มีแล้ว เอา ปิ้ง
โยนขึ้นที่ไหนก็บ่ใส่ถุงดีๆ โอ้ย เนาะ แต่เหลือโตนเงาะเนาะ
ใช่วะ
<laughs> คันบ่ห้าวก็สิบ่ได้เอาแหขึ้นบ้านเด้อ
บ่แตกกะห้าว
ครับ อย่าลืมบอกหอยเด้อมื้อน่ะ คุณพ่อ <laughs> อย่าบอกหอยถิ่มนะ <laughs> เอา ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ <laughs> ห้าวแล้วบ่ถืกปลา เดี๋ยวผมไปจวดจ้าดนำเพิ่นก่อน เอาครับ
สุดปลาค่อวะ
<laughs> บ่เป็นปลาข้าวเด้อ เอา ศูนย์เราสั้น
ปืน เอาถุงนั้นแหล่ๆ ไม่พอ
ห้าวเด้อ
ไม่เห็นปีนออกเหียผมบ่ ฟังเสียง เสียงว่าท่านเสียงพวกอยู่
แต่ฟังก็สูงหลายนะครับ พี่น้องเอ้ย จับได้แล้วเจ้ะ โอ้ พ่อ ไหน โอ้ นี่ละ โอ้ น้องโลเหรอเว้ย เอา หมามาแล้วครับ สวยๆ แม่น้ำชีบ้านเฮาครับ อันนั้นมาจากชุมแพเหรอครับ <laughs> มาแต่ไกลครับ จอบจอบปานนกเจ้ากินบักหอย <laughs> ชมกันไปเรื่อยๆ มันเอายากครับ น้ำมันลึก พอคิด พอคิด นี่ยังคือขุ่นย้วยขึ้นหม่องมุมบุล่ะ มันมีต่อได้อยู่มันนะ ครับ เรื่อยๆ ครับ
บ่ได้เว้ยเจ้า
มีกันนะ มาโคกเรื่อยๆ เอาอยู่ คือเป็นปลาแบงมามื้อนี้
ขาไข่
ฮะ
ขาไข่ ขามึงเลยนะ มึงเป็นไข่
ขาไข่หรือขาไข่เลยเนี่ย
ขาไข่นั่นละ
ขามันเป็นไข่ คือหัวมันปวดนะ
ตะออนมามา
เยื่อต้นใดสร้างกินได้แท้
เนี่ยเป็นต้น
เกี่ยวอะเพราะ
มุมนี่เหรอ มันดีไปดีไหมเนี่ย ฟังตายจะน้ำป่ามันตายแล้วบ่ได้แดกหาเขามาแล้ว
บ่เห็นบักปีชา บักปีมันเป็นหยังกับบักปีชามันก็ตาย
โอ้ ตายอยู่ดิ
ไปมาดูมาดิ
ปีชาอ้วนน่ะ น้องตัวน้อยเนี่ย แกคือมาขายเกือบขายหยังก็มีอยู่
ว่าอินเลยอะ
บางอันมันนั่น ขาเป็นหยังก็ ขาไข่ขานั่นนะ โอ้ คนหลายลูก
คนอ้วนสมบูรณ์เนาะ
มันเท่าไรมันเลยเนาะ มัน
ฮะ
มันแก่ไปไหนเนี่ย
บ่รุ่นเดียวกันกับผม ตัวนู้น
พอ น้ำใจผม
น้ำห้อยๆเลย
โอ้ยยังก็
เจ้าเอาหนังเยอะนี่
ตัววุดไปปุ๊บมันที่โอ้ยเสียงเหียผมดัง ตัวไง
เออ
พอ ขึ้นหัวผมบอก
นวดปากนิ้นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
แล่นดังพวกพวกปากนิ้น
หมามันกอดหลายรอบแล้ว
นี่ใส่เลย
วัง
บุ
เฝ้าน้ำพวกเจ้าซื้อแล้วขันมาเฝ้านี่
เสร็จแล้ว
เอาใจเย็น
ทางบ่ทันได้เห็นบ่
ๆ ฮะ
บ่ได้
บุญยังวัดวุตกบุญไงจะเป็นยังไง
เอาคือว่าได้บ่กระดู
บ่
บ่ได้เลยนะ
บุญบ่อยแล้ว
เรียกให้เจ้าสีดังนี่ เออ
ปลาโดมันที่ปลาตายอย่างผมมาเขาเดียวมันก็ตาย
ปลาสิจาน มันก็เดือดน้ำ ในหาเตี๋ย มันใส่ยังไม่กันนั่น โอ้ประมาณ
ทุบหัวเข่ากับหัวเข่า
จำนี่ละคุณผู้ชม
วางแขนเขาเป็นก้อนไม้แล้วแล่นเลาะแขนเลาะศอกปัก
คือฟรีบ่มีผักบุ้งเนาะ
เอาดึงไม่ออกน้ำไม่ทำได้เนี่ย ปลาสิ
ดอก
อืม มันเปียกขึ้นบางแม่จ้ะ
แย่บ่ขึ้น
ปลาเชิง
ไม่เลยครับ
เดี๋ยว มันมีลิงก์ที่ตะกี้เนาะ
ดินซ้ายนั่นน่ะ ได้แบบไว้เลย
บักเดียบักเดีย บ่มีรสชาติเลยวะ บักเดียต้นน่ะ
ไปซื้อเนาะบักเดีย
เด็กน้อยเลี้ยงไว้แม่บอกปลาร้าให้ มาต้นนี้แล้วต้นเอานี่ เดือ เลี้ยงไว้ในส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้นนั้นมันยังออกกินฝักป่าอยู่ในบ้าน มันส่งพาไปกิน
มันจะกินของมันพอดีเนาะ
กินข้าวต้มแซ่บ กินข้าวต้มแซ่บ
อืม
มันพวกเขาเล่คือว่าสิมาคือบ่เห็น มันมีคนจะหับเด็กน้อยบ้าง
ปลาหวาน <laughs> สุดท้าย ปลาแดกน้อยผู้ใดเหนือ
อืม
เนี่ยเขาจะไปดูป่า
โอ้เพิ่งเห็นไหมบักพริกน้อยคือบอกมาเนี่ย
กินบ้านนี่เขา ลงโดนเนาะไม่ใช่
กินนี่กันก็กินที่มันป่นดิ
เนี่ยเด็กน้อยก็
เห็นบ่ยากิน อาจารย์ เห็นบ่ บ้านกินได้ตัวกัน ไม่ตรงเรื่องอะไรแซ่บมาก ไม่ปรากฏตัวเดียวนะ
คือกัน
เจ๊งดีได้ปะพอ เนี่ยไม่เผานี่ ยากอยู่พอดี
โอ้ ตัวสีได้แต่ละตัววัน
นี่พอ หาข้าวออกแล้วมา ตุนหมัดนึงตุนตัวน้อยแล้ว ไปหายบ่เห็นแล้ว ตั้งแม่นใหญ่แล้ว
โอ้ไตถุงน้าวดิ
อืม นะ
เยอะก็ได้
มันไปยัง
นอนอยู่หน้าเหนือ
เมียเข้ามาบ้าน บุพอกันโดนเนาะ
ไป ตายเรียนอยู่บ่เนี่ย
อืม ผู้วัน
ตายมานี่บ่เมื่อคืนนี่บ่
ตายอยู่เต้าเนาะ
คนนี้ช้าตี คนนี้กี่ช้า กี่ช้าใครเกือบ
เจ้าก็ถามซื้อเกือบน้ำมันอยู่วัน ไปซื้อน้ำมันเด้อ จะเป็นคือกันกับพ่อใหญ่บัตรครับบักปีชาน
คือกันเจ้
มีบัตร งองามเด้อเนี่ย ธนูเด้อ ว่าธนูอะ
ปลาบ่ไม่กิน บ่เกี่ยวกันนั่นคุณ
บ่ได้ยินไฟ ไปหมด
เข้ายากจัง
ไป
บวชดูไปรักตัดเสือกเบาเรา ดอกไร ต้องผูกไว้ต้นสัง
พวกผมเกิดบ่ทันหรอกเลยนะบ่ได้ คนเผาอันเนี้ยก็กองฟ้อนนะ แล้วเอาข้าวเหนียวไปอัน
นี่
จี้นะ นึกไหลวะ
ลูกเรียน
มองเขาของควันนั่นที่นั่นละมองเมียมนั่นละ จะมีต้นโพธิ์ต้น บักขามเนี่ยนั่น
นึกแรงวะ
ลูกพญายังวะ ลูกพญาศิลาจิ
อืม ยัง
เออมีเหลี่ยม ลูกเขยวกับสมศักดิ์เกียรติสุรานนท์ ลูกเขยมีเหลี่ยมอ่ะ ผู้จักไหมพ่อจาน อันนี้น้องน้อย น้อยชิงเข้มเนี่ยนะหัวยายอม รู้จักพ่อบัดเนี่ย เสียไรจบป่ะ ก็ผมอยู่บ้านเองผมไม่รู้ เฮ้ย
ไปกินแป้งเขานะ
อยู่บ้านนี้ยังไม่รู้อยู่บ้านนี้นะ
ไม่ไม่
ตัวสาวยอม
เอาครับพี่น้อง พ่อโอ้ได้พ่อ
มันถือเกียร์หนึ่งแล้ว
เปี้ย
มันบอกเขามันเอาเต้าหัวเขามันหางไกล
เฮ้ย ว้าวพี่น้องพี่น้อง อู้อู้ อู้ โอ้ถึงไอ้แก่ละ
ขึ้นบน
นอด
ตายแล้ว
โอ้7-8 โลได้อยู่ครับตัวเนี้ยเบิ้งเบิ้งผมมีขยะเห็นเบิ้ง ตัวสำคัญแล้วนะ พอใส่เบิ้งดูเอ้ย
ในก็อยู่ วดในก็อยู่
โอ้ พ่อเราเหยี่ยวขามมานี่ละเอาเรือไปฮับบ่ พอใส่เอาเรือไปฮับแม่
มันบ่อยู่ดอกกับอีแดงข่อย ปล่อยไป
ตัวนี้ก็สบายแต่ตัวนี้ก็ยังขาด
ฮะ
พวดน้องไปได้เนาะ
ขาดตัว
เออแม่
พอใส่เอาเฮียไปใส่ลูก เร็วเร็ว
บาทแรกเขาได้เดี๋ยวนี้ได้
เอามาแล้วครับ
ไปกอดแล้วได้เดี๋ยวนี้มันว่าเดี๋ยวขึ้นได้อีกมันบ่ได้
มีตัวเดียวนี่จี
มุดครับ
ตัวนี้ตัวเต้นกันบ่วันนี้ว่าท่านนี้
มันต้องมีอีกอะพี่น้อง มีอีกมีอีก อ๋อ
น้ำเหวแจกมันถืออยู่
อันนี้เพิ่นก็ได้ปลากันสุผู้สุคนครับ เอาละแต่ตัวนี้ สุดยอด
พูดถึงว่าปลาตัวนี้
มาถ่ายรูปดี
<laughs> นี่ อุ้มขึ้นแทบบ่ไหวพี่น้อง
มันบ่อนอยู่ซื่อนี่วะ มันขวางมาบ่อนฝั่งนี้ก็คือสิขึ้นไปฝั่ง
โอ้ เอาหำหนีออกนี่นะ <laughs> เอาวางเลยพ่อ เออ โอ้ สีได้อยู่แม่นี่ นี่ บัดโตมันเต้นบ่ไงปานนี้เด้เนาะ
ตัวนั้นร้องนี่อยู่
หมกดีๆ โยนให้หมากิน
<laughs> หมกดีๆ โยนให้หมากิน นี่เหนียว นี่น้อง
เผ็ดที่เขา
เอาขึ้นไปเชิงขึ้นมาดู
เฮ้ย
บ่ โอ้ เหลียงเนี่ยตัวนี้
โอ้ ได้ถ่ายคลิปอีหลีพี่น้อง คิดว่าสิบ่ได้ ดีเบิดแล้วครับ ผู้ใดได้เนี่ย
คันเบาอีเฒ่ามาแล้วบ่ได้กินเลยนะ
ปลาขาวไง
โอ้ย แม่นโพด มันตั้งแต่ตัวเหยียบมันก็จังซี่ละ มึนลุยกันจังซี่ละนะ
พอเด็ด พอเด็ด อุ้มขึ้นดู อุ้มดู อุ้มดู อุ้มให้พี่น้องเบิ่งดู ฮะ โอ้ 4 โลได้ยังบ่ นี่ โอเคครับ เอาทางนี้ดู
จะได้ว่าทำเนี่ย
<laughs> หนึ่ง สอง สาม โอ้ ขาวไง
ขาดแล้วล่ะครับ
<laughs> คนน่ะ
ได้ 4 โลได้
ได้อยู่
4 โลได้อยู่แล้ว พี่น้องลองพิจารณาเบิ่งนะครับ
4 บวกกับตัวนี้เป็น 6 โลแล้วด้วยนะ
แม่นครับ อยู่นี่ก็ถืกตัวหนึ่งครับ พี่น้องครับ แต่ตัวนั้นตัวใหญ่แท้ละครับ แต่ตัวนี้บ่รู้ว่าใหญ่บ่ใหญ่ เพิ่นเอาแหซ่อนแม่นบ่ ติ เอ้า ตกลงได้บ่ได้เนี่ย โอ้ ออกตรงใดเนี่ย
ก็กูจะบอกบักพุดลานวานลาดหมด
เอาหลายโตครับพี่น้อง ไปจัดไป เอาที่นี่ก็สิจัดการปลาน้องปลาน้อยไปที่นี่ เราติดตามกันไปเรื่อยๆครับ โอ้ ลุ้นจนว่าเนาะ ถึงผมไปหว่านแหพร้อม
แหบ่มีเผาอ่ะ
โอ้ย กูมาเหลือใจแท้เนาะ
เฮ้ย อาจารย์
ครับ บรรยากาศดีๆ โอ้โห สุดยอด งั้นบอกคุณพ่อ สุดยอดประเมินนะ กินข้าวกระแซ่บ เฮ้ย เอา เว้าถืกข้อยอถูกป้อง เพิ่นก็ให้กินจังซี่แหละครับ
มันเอาหัวฟาดกันมา
โอ้ ดีด้วยล่ะ บ่ขี่ฟูน้ำมาล่ะ
กอดเอวหัวฟาดสมัคร
เมื่อกี้นี่ผมก็หว่านลงนี่แหละครับ บัดทีนี้ผมตุ่มบ่ทัน มันออกแหผมแบบจู้ โปมันเอาบ่อยู่อะ มันตัวใหญ่เนาะ แหเจ้าของกับแหบ่มีเพลาครับ เนี่ย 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 เห็นบ่เนี่ย เอาแม่ ปลาคอใหญ่นั่นละ ปลาคอใหญ่นั่นน่ะ โอ้ บ่เอา ผมเอาก่อนเนี่ย
ขนาดว่าแตกยังดึงบ่ขึ้นอยู่
ครับ หว่านแห จวด ครับ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามว่าตอนเพิ่นเอาปลาขึ้นเนาะ มารวบรวมว่าสิได้ปลาหลายปานใดครับ แต่ที่รู้ๆ ได้คนละหลายเติบครับ นอกจากนี่ครับ แหแดงๆ นะครับ มาจากชุมแพครับ มาแต่ไกล
มาไกลครับ มา เข้าปลาจอยปล่อยเพิ่น
มันบ่อ้วนเนาะ ปลาขาวเนาะ ครับ มันเหงาๆ จ้อยๆ แหม
ปลามันไข่ผมเลยปล่อยครับ
เอา จังซั่นล่ะพี่น้อง โชว์สเต็ปการหว่านแห
เป็นไงทั้งนั้น
เหลืออีปงครับ เหลืออีปง อย่างงี้ครับ จัดเลยปะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ แหบ่ไงซ้ำของผมดอกเนี่ย
ตอนนั้นแล้วมันถือในบ้านที่กันแล้ว
อ่ะ แหบ่ไง หว่านซั่นล่ะมันถือ เอา แม่นความเพิ่นล่ะ เพิ่นได้ไปแล้ว อ่ะ ติดตามไปเลยครับ ครับ ตอนนี้เขาก็เก็บด่างจา เก็บแหเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สรุปยอดปลาครับ นี่เจ้าของเพิ่นครับ ส่วนคุณพ่อ ปลาเด็ดของเขา ช่อนสองตัว แล้วก็ปลากดปลากระแยงครับ ปลาคอก็ใส่นี่แหละครับ เฮ้ย ปลาคอ ปลาคอ ประมาณ 2 ตัวโลแหละครับ ส่วนของผม ในถุงปุ๋ยครับ เติบหนึ่งอยู่ นี่ของผมอ่ะ โอ้ โทษด้วยครับ นี่ เยอะอยู่ครับผม ของผมครับ ของผม ส่วนปลาขาวเพิ่นเอาขึ้นไปแล้วครับ ของผมครับ ของผม ของเพิ่นก็บ่ทันขึ้นมาครับ ผมสิฟ้าวกลับบ้านก่อนครับ เพราะว่าอิหยังก็ผมสิได้เอารถไปให้เพิ่นครับ สำหรับ EP นี้ก็เพียงส่ำนี้ครับผม เจอกัน EP หน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ แม่น้ำชีครับ บรรยากาศ ต้นไม้แปลกๆ โอ้ย ปลาค่อได้มาอีกแล้วพุ้นล่ะ ปลาพ่อออดนะ โอ้ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ช่อนใหญ่